แม่ห้างใจ
ฮะรอแม่ห้าง เอาเนี่ย รอเสียอาการก่อน
เสียการก่อนเสียการก่อนแล้วกัน
เนี่ยจะให้รอแม่ห้างสองคนเหรอ เอาแล้วคุณปายเขาขึ้นมาทำไมปาย
เอาซะเอาซะผมขวัญเสียอีกแล้วเดี๋ยวลงเวทีก่อนแล้วกัน
เฮ้ยไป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  พี่พี่
ฮะ
พี่ทำปายเฟลอะ ปายขึ้นมาปายไม่ต้องลงไปมาเต้นด้วยกันไป
เฮียเฮียเฮียไม่ต้องถึงไม่ต้องถึงมือเฮียมา
อะไรเนี่ยไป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 
เอาตรงนะ เหมือนกูเป็นพรมปูให้คนเหยียบข้าม เหมือนปูทางมาให้เอาตลอดอ่ะเอออยากเห็นลูกจังเลย
อ้าว
อะไรนะนพเบ้า
ตั้งซื้อลูก
ลูกชาย
คือตั้งซื้อลูกไว้ยังสั่น อ่ะโอเคโอเค
เอิญเอิญซื้ออายเนี่ยเด้อ ชอบเพลงนี้
เฮียเฮียเฮีย
ครับ
ลิขสิทธิ์นะเฮีย
เอาเหรอ อาร์ เอส ได้ทุกเพลงบอกแล้ววันนี้เขาแจ้งมาแล้ว
อ้าว
โอ
ใช่ไหมครับ
้
มีทีมงานของ อาร์ เอส ดูไหมครับลิขสิทธิ์วันนี้ผมขอด้วยนะครับหนึ่งวันให้กับ ทีมงานของสิงห์มิวสิกขอร้องเพลงสัก สองพัน กว่าเพลงของ อาร์ เอส มีข้าวต้มต่อปะ มีอะไรเย็นๆกินต่อไหมคืนนี้ ปายจะกลับบ้านกี่โมงคืนนี้
จะกลับแล้วครับเนี่ยเดี๋ยวกลับก่อนแล้วกัน อ๋อ
ก็ให้หยอกน้อยก็นานๆทีอันนี้นอกละครแล้วหยอกชีวิตจริง
อ๋อ อ๋อ อ๋อชีวิตจริงเหรอ
คุณคุณจริงๆคุณเกิดสามเก้าเดือนอะไร
ใช่ครับ เดือนพฤษภาครับ
อันนี้ก็สามเก้า
ผมตุลา
ผมสามเก้า มิถุนา
มกราคมกุมภามีนา
เพราะฉะนั้นคือเราสามคนจริงๆแล้วในชีวิตจริงเราคือ
เฮ้ย
เพื่อนเพื่อนเพื่อนกัน
ใช่ใช่ครับ
ผมเป็นพี่สุดอ่ะ
แต่แต่ไม่คือในเรื่องจริงจริงๆเป็นเพื่อนกันแต่ว่าอีกในชีวิตของชีวิตจริงเขาสองคน เป็นแฟนกันหรือเปล่าผมไม่รู้นะก็แต่ว่า คุณเป็นพี่จริงเหรอ
ใช่ผมกดเกิดเดือนพฤษภาไง
ค่อยมิถุนา
มกราคมกุมภามีนาเมษา
เอาเฮียปาย
โอ้ยอาเจ๊เวิร์นน่ารักจังเลย
ไอตาบ้า
อุ่นใจแล้วกู
<laughs>